สวัสดีค่ะ Money Money ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของความเสี่ยงในการลงทุน เมื่อ EP ก่อนๆนะคะ เราพูดกันหลายทีแล้วเป็นเรื่องถึงการลงทุนนะ เราต้องพิจารณาให้ดีรู้ว่าเงินที่เขาเอาเราไปลงทุนนั้นน่ะมันถูกเอาไปลงทุนแล้วไปใช้ทำอะไรนะคะ คราวนี้ถามว่าไอ้ความเสี่ยงการลงทุนเนี่ยมันคือยังไง เราก็จะพูดว่าแบบในฐานะที่เราเป็นมือใหม่ สมมติว่าเราเป็นมือใหม่ เราก็ไปอาศัยให้แบบอาศัยกองทุนรวม คือผู้จัดการกองทุนรวมเราเชื่อว่าเป็นมืออาชีพเนี่ยเพื่อให้ลงทุนแทนเรา แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะ อย่างที่บอกใน EP ที่แล้ว คือเราก็บอกว่าเราก็ต้องรู้จักว่ากองทุนรวมที่เราเลือกไปลงทุนนั่นน่ะ เขาเนี่ยเอาไปลงทุนในเรื่องอะไร เพราะอย่างที่เราอธิบายกันนะคะว่ากองทุนรวมแต่ละประเภทมีความเสี่ยงที่ไม่เหมือนกัน อย่างที่เราเคยอธิบายถึงตราสารเงิน ซึ่งแบ่งเป็นตราสารทุนกับตราสารหนี้ แล้วก็อย่างที่เราเข้าใจใช่ไหมคะ ตราสารหนี้เนี่ยเรามีความเป็นเจ้าหนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราลงทุนในตราสารหนี้เนี่ย เมื่อ เจ้าหนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะทวงเงินคืนจากลูกหนี้ได้ตามกำหนดระยะเวลาที่ลูกหนี้แจ้งถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของความเป็นเจ้าหนี้ก็ย่อมจะน้อยกว่าการไปลงทุนในตราสารทุน เพราะตราสารทุนเนี่ยค่ะ เราเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นผู้ลงทุนใช่ไหมคะ เราเป็นผู้ถือหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ถือหุ้นเนี่ยจะได้กำไรเป็นลำดับสุดท้าย สมมุติว่าเราเป็นหนี้เขาเราต้องใช้หนี้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วเราค่อยเหลือกำไรมาแบ่งในบรรดาผู้ถือหุ้นด้วยกัน อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างกัน แล้วมันก็ยังมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าใน ตราสารทุนเนี่ยคือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็จะมีการสนใจหรือว่าที่จะได้ในตัวของ capital gain อย่างที่เราบอกก็คือความต้องการในตัวหุ้นแต่ละตัวในแต่ละระยะเวลาเนี่ยมันไม่ได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมูลค่าหุ้นที่เราลงทุนไปบางทีเนี่ยมันก็สูงเกินทุนที่เราซื้อ หรือบางครั้งมันก็ต่ำเกินทุนที่เราซื้อ ซึ่งมันเป็นไปตามความผันผวนหรือความต้องการของตลาด ซึ่ง มันมีข้อจำกัดเนี่ย มีข้อจำกัดที่หลากหลายมาก แล้วก็มีแบบปัจจัยที่มาเกี่ยวพันเนี่ยที่มากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราต้องมาพิจารณาความเสี่ยงในการลงทุน คราวนี้เนี่ยในกองทุนรวมเนี่ยนะคะ ผู้บริหารกองทุนเนี่ยถ้าเราสมมติว่าเราอยากจะเริ่มลงทุนในกองทุนรวมสิ่งแรกเนี่ยถ้าเคยเปิดบัญชีเนี่ยนะคะ เขาจะให้เราเนี่ย นอกจากเซ็นเปิดบัญชีแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยทำแบบประเมินทดสอบตัวเอง ทดสอบตัวเราอะค่ะว่าเราเนี่ย เป็นผู้ลงทุนประเภทไหน ถามว่ามันสำคัญยังไงนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะตัดสินใจลงไปในลงทุนประเภทไหนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าตัวเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน มันแบ่งการประเมินเขาก็จะให้เราทำแบบประเมินความเสี่ยง เพื่อเขาจะได้ดูว่าเราเป็นนักลงทุนแบบไหนนะคะ คือถ้าเราเป็นคนที่แบบโอ้กล้าได้กล้าเสียมาก เรารู้สึกว่าเราไม่กลัวกับความผันผวนของตลาด เราอาจจะกลายเป็นนักลงทุนที่สามารถไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากได้ เขาผู้บริหารจัดการกองทุนเขาก็จะได้ไปเลือกกองทุนที่เหมาะสมกับเรา เพื่อมานำเสนอให้เราได้ เช่นเราบอกว่าเราเสี่ยงได้เลย เงินลงทุนเราจะแบบลงทุนไป100ในบางช่วงเนี่ย เงินลงทุนเราอาจจะเหลือ50บาท เราก็ไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลมาก เขาก็อาจจะเอาเงินเราเนี่ยนะคะไปเลือกให้เราลงทุนในกองทุนรวมตราสารทุนไปลงทุนในหุ้นได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำแบบประเมินออกมาแล้วเนี่ยความเสี่ยงของเราเนี่ยต่ำมากเรารับความเสี่ยงไม่ได้เลยเราวิตกกังวลตลอดเวลาเลยว่าเราลงทุนไป100บาทแล้วเงินเราเนี่ยจะหายไปไม่ได้นะอันนี้เนี่ยผู้บริหารจัดการกองทุนเขาก็อาจจะตัดสินใจเอาเงินลงทุนเราเนี่ยค่ะนำเสนอกองทุนรวมประเภทตราสารหนี้ให้เราแทนเพราะว่าความเสี่ยงต่ำแต่อย่างที่บอกความผลตอบแทนของทั้ง2กองทุนมันก็ย่อมจะไม่เท่ากันอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่เราก็ต้องแลกถามว่าปัจจัยหลักเนี่ยนะคะคือคนเราเนี่ยแบ่งเป็น2อย่างก็คือความเรียกว่าความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงกับความเต็มใจที่จะยอมรับความเสี่ยงความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงก็คืออายุบางทีถ้าเกิดดูแบบเผินๆไปมันจะประกอบไปด้วยอะไรก็ดูอายุดูรายได้ดูระยะเวลาที่เราสามารถจะเอาเงินนั้นไปลงทุนได้อันนี้คือความสามารถในการลงทุนก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการประเมินความเสี่ยงแต่อีกแบบนึงก็คือความเต็มใจในการที่จะลงทุนก็คือเราเต็มใจที่จะ รับความเสี่ยงในแต่ละช่วงเวลาได้เท่าไหร่ใช่ไหมบางคนเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงคือมีอายุน้อยมากนะคะมีระยะเวลาการลงทุนเยอะมากแต่ว่ามีความวิตกกังวลอันนี้เขาก็จะไม่เหมาะกับสินทรัพย์ที่แบบมีความเสี่ยงสูงๆนี่ก็จะเป็นความเรียกว่ายังไงถามว่าเราต้องประเมินตัวเองก่อนใช่ไหมคะคราวนี้เมื่อเราประเมินตัวเองได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้มาเลือกกองทุนที่เหมาะสมกับเรามันก็ต้องเป็น2แบบนี้พอ2ส่วนนะคะปกติเวลาเราทำแบบประเมินเนี่ยเราทำประเมินเสร็จเราก็ส่งให้คืนเขาไปบางทีเราก็ไม่ได้ดูเลยเราก็ไม่ได้ดูผลเลยนะคะว่าตัวเราเองเนี่ย ได้รับผลการประเมินความเสี่ยงเป็นนักลงทุนประเภทไหนจริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องดูเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยในบางช่วงเวลาเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันอาจจะติดลบก็ได้นะคะลงทุนเป็น100บาทเนี่ยมีโอกาสตั้งแต่ที่จะแบบบวกไปเยอะๆหรือติดลบไปเลยเยอะๆในแต่ละช่วงเวลาถ้าเราเป็นนักลงทุนแบบวิตกกังวลเนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบโอ๊ยทำยังไงดีใช่ไหมคะกับเงินลงทุนที่หายไปอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเป็นการลงทุนที่ไม่เหมาะกับเรานะคะคราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยถามว่าโอ๊ยแล้วมันเสี่ยงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงก็นอกจากที่อธิบายไปขั้นต้นก็พูดถึงเรื่องของความเสี่ยงของการลงทุนในตลาดเงินกับตลาดทุนที่บอกคือการแสดงความเป็นเจ้าหนี้กับการแสดงความเป็นเจ้าของอย่างที่อธิบายไปเมื่อตอนต้นแล้วเนี่ยมันยังมีความเสี่ยงอีกหลายๆประเภทอย่างที่เราอธิบายกันไปใน EP ที่แล้วอะค่ะว่ากองทุนรวมเนี่ยมีหลายประเภทมากมีทั้งไปลงทุนต่างประเทศถูกไหมคะมีทั้งไปลงทุนในหุ้นมีทั้งไปลงทุนในตราสารหนี้อย่างเดียวไปลงทุนแบบผสมก็มีนะคะในกองทุนหรือบางทีก็ไปลงทุนในกองทุนดัชนีที่ไปอิงกับราคาดัชนีตลาดหลักทรัพย์ก็มีเพราะฉะนั้นมันอิงกับ มีปัจจัยแวดล้อมต่างๆเยอะแยะบางทีก็ไปลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมคะอย่างที่เราอธิบายไปซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะ control ได้ปัจจัยแวดล้อมรอบๆตัวถามว่ามีความเสี่ยงจากอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือความเสี่ยงจากความผันผวนของอัตราดอกเบี้ยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะผกผันกับอัตราดอกเบี้ยก็คือถ้าอัตราดอกเบี้ยขึ้นอัตราผลตอบแทนของตราสารหนี้มันจะลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้เราก็มีโอกาสที่จะได้รับความผันผวนของเนื่องมาจากอัตราดอกเบี้ยได้อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงประเภทหนึ่งนะคะ ความเสี่ยงประเภทหนึ่งคือความเสี่ยงของการเปลี่ยนแปลงของภาวะตลาดโดยรวมซึ่งมันก็จะทำให้ราคาหลักทรัพย์ต่างๆอะค่ะที่กองทุนรวมเนี่ยเข้าไปลงทุนเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงเอาอย่างปัจจุบันอธิบายง่ายๆคือว่าสมมติช่วงนี้ตลาดหลักทรัพย์มันเงียบมากเลยนักลงทุนเขามีความวิตกกังวลใช่ไหมคะเสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เพราะฉะนั้นเงินลงทุนที่เราลงทุนอยู่ในกองทุนรวมประเภทตราสารทุนน่ะมันย่อมได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงนี้โดยตรงใช่ไหมคะเพราะว่ามูลค่าหลักทรัพย์มันก็จะลดลงเป็นไปตามสภาวะตลาดอย่างนี้เป็นต้นนะคะปัจจัยเสี่ยงที่3ก็คือ ความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอันนี้ก็สำคัญมากสำหรับการลงทุนเนื่องจากว่า นโยบายการบริหารประเทศเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการลงทุนด้วยเหมือนกันซึ่งบางทีมันไปส่งผลกระทบต่อธุรกิจหรือกิจการที่กองทุนนั้นไปลงทุนก็เป็นได้หรือมันไปกระทบกับ ภาพรวมของธุรกิจใช่ไหมคะแล้วก็ทำให้ราคาหลักทรัพย์ในตลาดโดยภาพรวมลดลงก็ได้มันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในแต่ละช่วงเวลาด้วยเหมือนกันนะคะ ความเสี่ยงแบบที่4ก็คือความเสี่ยงจากการผิดนัดชำระหนี้ของตัวบริษัทที่ออกตราสารหนี้อันนี้มันก็จะไปอยู่ในประเภทของพวกกองทุนรวมที่ไปลงทุนใน ตราสารหนี้ต่างๆสมมุติว่าบริษัทนั้นเกิดไม่สามารถจะจ่ายคืนเงินต้นแล้วก็ผลตอบแทนให้กับกองทุนได้ตามที่สัญญาไว้มันก็จะเป็นความเสี่ยงว่าเราในฐานะผู้ลงทุนก็อาจจะไม่ได้เงินลงทุนแล้วก็ผลตอบแทนคืนมาก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าเวลาเขาเอาเงินเราไปลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยมันไม่ได้ลงทุนไปที่ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ลงทุนในบริษัทเดียวหรือว่าตราสารหนี้ประเภทเดียวหรือตัวเดียวนะคะเขาก็จะกระจายความเสี่ยงไปหลายๆตัวข้อดีของการลงทุนในกองทุนรวมอย่างหนึ่งก็คือว่าสมมุติเราไปเจอว่ามันมีบริษัทสักบริษัทหนึ่งเนี่ยผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาเนี่ยความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้การลงทุนของเราแหละที่เราลงทุนไปที่หน่วยลงทุนละ10บาทมันหายไปทั้งหมดอะค่ะเพราะมันอาจจะมีสัดส่วนแค่ 10% ของ มูลค่าสินทรัพย์ของกองทุนทั้งหมดก็ได้มันก็จะเป็นการเรียกว่าช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงในการลงทุนของเราได้แบบหนึ่งนะคะ อีกอันนึงก็คือความเสี่ยงในเรื่องของสภาพคล่องเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะกองทุนรวมแต่ละประเภทลงทุนเนี่ยในสินทรัพย์ที่ไม่เหมือนกันสมมุติว่าเราไปลงทุนในกองทุนรวมแบบที่มันเป็น อาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ สมมติเขาไปลงทุนในอย่างนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะของการซื้อขายเปลี่ยนมือกันไม่มาก หรือถ้าศัพท์ทางวิชาการหน่อยก็คือ liquidity ไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปลงทุนในแบบสินทรัพย์ประเภทนี้หรือกองทุนประเภทนี้เราอยากได้เงินคืนเนื่องจากแบบเรามี เรียกว่าไงดี เรามีเงื่อนไขบางประการที่จำเป็นที่ต้องใช้เงิน มันก็อาจจะส่งผลกระทบกับเราได้ เพราะถ้าเราขายตอนนั้นราคามันก็อาจจะไม่ดี เพราะมันยังไม่ได้ถึงรอบของการที่มันจะสามารถจะซื้อขายได้ตามกำหนดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของความเสี่ยงในด้านของอัตราแลกเปลี่ยน อันนี้ก็จะส่วนใหญ่จะไปเจอในกองทุนรวมที่มีนโยบายการลงทุนที่จะไปลงทุนในต่างประเทศใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะไปลงทุนในหลักทรัพย์ สมมติไปลงทุนในหลักทรัพย์ในที่ต่างประเทศเนี่ย มันก็จะไปมีผลในเรื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงมาจากความผันผวนของค่าเงินบาทเราเองนะคะ เมื่อไปเทียบกับเงินตราสกุลต่างๆ ซึ่งนอกเหนือจากความเสี่ยงในการลงทุนในตัวตราสารทุนแล้วเนี่ย เรายังไปเจออีกเด้งหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงของเรียกว่าไงคะ อัตราแลกเปลี่ยน อย่างเอาง่ายๆปัจจุบันเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนจากที่เราเคยสมมติ 1 บาทเท่ากับ 33 บาทในวันหนึ่งที่เราลงทุน แต่ณปัจจุบันอย่างเงี้ย 1 บาทเท่ากับ 37 บาท ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนของเราเนี่ยก็จะได้รับความผันผวนแล้วก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น อย่างนี้เป็นต้น ก็เหล่านี้มันก็เป็นความเสี่ยงที่เราอะค่ะในฐานะผู้ลงทุนก็ต้องพิจารณาแล้วก็รับทราบว่าสถานการณ์การลงทุนหรือสภาวะเศรษฐกิจของทั้งเราเองในประเทศแล้วก็ต่างประเทศในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่เราต้องทราบก็คือว่าถ้าเราจะเป็นนักลงทุนที่ดีนะคะ นอกจากจะต้องสนใจรู้เรื่อง รู้ว่าเราไปลงทุนเรื่องอะไรแล้ว ต้องหมั่นสนใจแล้วก็ติดตามสถานการณ์ทางเศรษฐกิจทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศตลอดเวลาด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ นอกจากว่าในประเด็นที่เรานำเสนอไปแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีข้อคิดนะคะ มานำเสนออีกอันหนึ่งก็อย่างที่ EP ก่อนๆเนี่ยเราพูดถึงหลักกลยุทธ์ที่ซุนวูนำเสนอ วันนี้เราก็มีอีกยุทธวิธีหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าหลักยุทธวิธีที่ซุนวูนำเสนอเหมือนกันว่า เพื่อที่จะให้โอกาสนะคะ ในการที่เราจะประสบความสำเร็จมากขึ้น เขาก็บอกว่ายุทธวิธีสำคัญประกอบไปด้วย 6 หลักนะคะ ก็คือว่าประเมิน ดัดแปลง คัดง้าน หลอกล่อ จังหวะเวลา แล้วก็ย่างก้าว ถ้าเกิดเราฟังทั้ง 6 ข้อเนี่ยอย่างแบบพินิจพิเคราะห์แล้ว เราจะเห็นได้เลยค่ะว่าไม่ว่าเราจะเป็นผู้บริหาร เราจะก้าวไปแบบว่าลงทุนใดๆก็ตามเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยเอามาปรับใช้ได้ ก็คือเราต้องประเมินตัวเองตลอดเวลาว่าณปัจจุบันนี้เราลงทุนในเรื่องอะไร มันมีความเสี่ยงไหม ถ้ามันดูแล้วมันมีความเสี่ยงนะ สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลง เราก็ต้องปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลงการลงทุนอาจจะโยกย้ายเงินลงทุนจากที่เดิมไปยังในอีกที่นึงที่ปลอดภัยกว่า หรือโยกย้ายจากที่ที่ผลตอบแทนต่ำกว่าไปยังที่ที่ผลตอบแทนสูงกว่าก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำคัญคือลงทุนแล้วไม่ใช่อยู่นิ่งๆนะคะ เราต้องมานั่งพิจารณาแล้วก็ศึกษามันตลอดระยะเวลาด้วยค่ะ